สวัสดีครับ Bee Gun Bomb ช่องคนรักปืน ตอนนี้นะฮะก็เสร็จไปประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะสำหรับสนามยิงปืนในร่ม แล้วก็สนาม outdoor สำหรับยิงปืนลมและธนูของผมนะ ส่วนนี้คือปืนจริง เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันเลยนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็น สนามยิงปืนอัดลมนะครับ แล้วก็ยิงธนู ตรงนี้นะครับที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ย ก็จะเป็นลานโล่งสำหรับวางโต๊ะให้นั่ง รอ หรือว่านั่งทำความสะอาดอาวุธปืนอะไรตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสนามยิงปืนจริง ด้านข้างก็จะจอดรถ ประมาณนี้นะครับ ภาพก็ประมาณนี้ง่ายๆ เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวกันต่อเลย ขอขยายไปเลนส์วาย เพื่อมุมมองที่กว้างขึ้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นสนามยิงปืนอัดลมยิงธนู มีความยาวที่ 15 เมตร กว้าง 3 เมตรนะครับ เราก็จะยิงบริเวณนี้นะฮะ จะเป็นวางอุปกรณ์จะเป็นปืนลมธนู หรือจะมาไดไฟปืนจริงก็ปลอดภัยนะครับตรงนี้เพราะด้านข้างไม่มีบ้านคนนะเป็นป่าเป็นนาเลย แล้วก็ไกลไปประมาณ 4-5 โลเนี่ยถึงจะมีบ้านคนนะครับ ซึ่งกระสุนมันผ่านไปไม่ถึงนู่นหรอกเพราะมันเต็มไปด้วยต้นไม้ต้นยูคานะฮะตรงนี้ ก็ตัวนี้จบไปแล้วนะ ผมเคยพูดไปแล้วปืนลมธนู ด้านใน นะครับ ตามที่ผมเคยบอกไปแล้วจากคลิปเก่าเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะว่าทำอะไรไปเพิ่มแล้วบ้างนะ ปูนนะครับ เทหมดแล้ว ทำการเทหมดแล้วนะครับ แล้วก็ผนังด้านหน้าก่อแล้วนะครับ ติดกระจกแล้ว แล้วก็ประตูนะฮะกำลัง อยู่ระหว่างการก่อสร้างเพิ่มเติมเดี๋ยวช่วงนี้ฝนตกแล้วผมยังไม่มีหลังคาไงถ้าผมวางโชคปุ๊บเดี๋ยวน้ำจะไหลเข้าโชคมันจะพังนะครับ ก็เลย ชะลอไว้ก่อนให้ช่างเขาชะลอไว้ก่อนเดี๋ยวพอแดดร่มลมตกหรือว่าเอาเต็นท์เอาอะไรมากางให้มันไม่เกิดความเสียหายเดี๋ยวค่อยทำต่อนะ กระจกตัวนี้ผมก็ใช้เป็นกระจกตู้แช่ตรงนั้นนะเป็นกระจกที่มี2ชั้นนะครับเป็นการเสียงได้ นะ โอเค ทีนี้กำแพงนะครับ ปัญหาที่ผมบอกว่าเวลาที่เอาแผ่นกำแพงมาตั้งเสียบๆใช่ไหม มันก็จะมีร่องมีแกลบอยู่ ตอนนี้ได้ทำการใช้ปูนอุดไปแล้วหมดแล้วนะครับ ใช้ปูนกาวอุดหมดแล้ว ทุกจุดเลย สวยบ้างไม่สวยบ้างไม่เป็นไร เพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวผมก็ฉีด PU โฟมเพิ่มอีกครั้งหนึ่งนะ PU โฟมคืออะไรเป็นโฟมที่เราฉีดไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะขยายตัว นะครับ ขยายตัว มาปกคลุมพื้นผิว มันจะมีคุณสมบัติกันความร้อน นะกันเสียงนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ความที่มันไม่เรียบมันก็จะช่วยในเรื่องของการกันเสียงสะท้อนอย่างเงี้ยด้วยนอกจากการเสียงทะลุผ่านผนังไปแล้วยังช่วยกันเสียงสะท้อน ซึ่งผมพูดตอนนี้เสียงมันสะท้อนเห็นไหม โอเค ทีนี้ก็จะทำคานเพิ่มนะครับ1จุด แล้วก็อีกจุดหนึ่ง นะครับเพื่อเพิ่มความแข็งแรง นะครับเดี๋ยวก็จะทำเพิ่มอีกทีนึงแต่ผมก็ต้องดูก่อนว่าโครงสร้างหลังคาเนี่ยมันแข็งแรงพอไหมถ้าแข็งแรงพอคานอาจจะไม่ต้องทำแต่ตัวนี้ผมว่าจะใช้เป็นจุดที่ผมต้องมีเหล็กอยู่แล้วนะฮะสำหรับทำเป็นเขาเรียกว่าไงนะแผ่นกันบินนะครับด้านบนนะ เป็นล็อกล็อกล็อกไม่ให้กระสุนมัน overburn ทะลุไปด้านข้าม กำแพงไปนะข้างหน้านะครับที่เห็นเป็น แหว่งแหว่งอย่างนั้นนะ มันจะต่ำกว่าผนังสองฝั่งอะประมาณ30เซนใช่ไหมฮะเนื่องจากความสูงนะจากพื้นถึงนู่นนะ3 เมตรแล้วนะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นขอบที่ผมต้องตีฝ้านะครับแต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะมีการเอาอิฐอัดแรงอะไรมา ปิดมาอะไรครับ ก็ว่ากันอีกทีหนึ่งตรงนั้นนะ ด้านบนเนี่ยเดี๋ยวก็จะเพิ่มแต่ว่าส่วนที่ต้องรับกระสุนจริงๆก็คือบริเวณนี้ นะครับ เป็นคอนกรีตที่ผมเทเพิ่มหล่อเพิ่มเนี่ยลองยิงดูแล้วนะครับ ผมลองยิงดูแล้วนะเนี่ย ยิงจุดต่างๆนะครับ ก็ไม่ทะลุกระเทาะนะครับแต่ไม่ทะลุแต่ทีนี้นั้นน่ะผมไม่ได้ยิงใส่ผนังอย่างนี้เพียวๆเพราะว่ามันจะมีการ ricochet นะครับหรือไม่ก็กระสุนจะกระดอนกลับมาหาผู้ยิงได้อันตราย ดังนั้น ผมทำเพื่อให้มันแข็งแรงไว้ก่อนแต่ว่าผมจะมีกองทรายนะครับกองทรายหรือแล้วก็ถังพลาสติก200 ลิตรนะครับใส่ทรายเต็มถังเลยนะมาตั้งตั้งตั้งเรีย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 งกระสุนนะไม่มีทางทะลุผ่านถังไปได้แน่นอนถึงทะลุผ่านถังไปมันก็ไม่มีทางทะลุเจาะเจ้าผนังตัวเนี้ยไปฝั่งตรงข้ามได้แน่นอนนะครับอันนี้ความปลอดภัย 100% ผนังตรงนี้นะครับแข็งแรงมากผมลองยิงแล้วไม่ทะลุ นะมันก็กระเทาะเหมือนกัน กระเทาะลักษณะนั้นนะแต่กระเทาะน้อยกว่าเพราะว่าตัวนี้มันเป็นคอนกรีตอัดแรง มหาปลัยนะครับมีความแข็งแรงมากกว่าตรงนั้นอีกแต่ตัวนั้นข้อได้เปรียบของเขาคือเขาหนากว่าตัวนี้หนาประมาณ8เซนนะครับแต่เจ้าตัวนั้นหนา22เซน หนากว่าหลายเท่า แล้วก็ บริเวณด้านหน้านะ บริเวณด้านหน้าเนี่ย ผนังด้านหน้านะครับ มันไม่สามารถกันกระสุนได้ เดี๋ยวพูดข้างนอกมันจะเห็นไหม ข้างนอกเสียงไม่ก้องเสียงก็จะประมาณนี้ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าอิฐอัดแรง NK มันกันกระสุนไม่ได้หรอกแต่ว่ามันกันเสียงได้ดีนะ กันเสียงได้ดี เดี๋ยวผมก็ลองดูก่อนกระจกมันก็จะมีอยู่บานนู้นนะครับเป็นประตูกระจก มาติดตั้งไว้แล้วก็ลองซีลให้มันดีๆนะฮะแล้วก็ลองยิงดูถ้าเกิดว่า มันยังดังอยู่นะครับเสียงมันยังทะลุออกมาเยอะ ผมก็จะทำวิธีการอีกวิธีการหนึ่งคือบล็อกเสียงคือกั้นไปอีกห้องหนึ่งนะฮะ กว้างอีกสัก2 เมตรครึ่งนะครับไอ้แก้ไข ยาวสัก2 เมตรครึ่งนะครับแล้วก็กว้าง3 เมตรครึ่งเท่ากับผนังเขาเลยนะความยาวเนี่ย มันก็จะได้ บล็อกมาอีกระดับหนึ่งเวลาเปิดประตูปุ๊บเขายังยิงอยู่เสียงก็จะไม่ออกเพราะมันติดประตูหน้านึกออกไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่า เขายิงกันอยู่ปุ้ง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 แล้วมีคนเปิดประตูเนี่ยเสียงก็จะออกมาอยู่แล้วถ้าเกิดประตูบานเดียว แต่ทีนี้ก็ต้องดูก่อนบริบท ว่า มันเป็นอย่างไรถ้ามันจำเป็นจริงเราค่อยทำนะครับเพราะว่า มันทุกอย่างมันใช้งบเนาะมันต้องใช้เงินลงทุน เดี๋ยวเราจะมาดูมุมกว้างกันเลย นี่มุมกว้าง ทิศนู้นนะครับคือทิศตะวันตก อันนี้นะฮะมุมกว้าง ผมถ่ายด้วยเลนส์วายนะเดี๋ยวผมก็จะใช้เลนส์ปกติถ่ายให้ดู มันจะได้ภาพที่สัดส่วนสมจริงนะครับประมาณนี้ นะนี่คือตัวอาคารสนามนะครับ ตรงนี้คือออฟฟิศคอนเทนเนอร์นะครับซึ่งตอนนี้ผมใช้เป็นห้องนอนอยู่นะฮะผมมานอนเฝ้าที่นี่ไง ขออนุญาตเป็นเลนส์วายแล้วกัน ตรงนี้นะครับเท่าที่เห็นก็คือออฟฟิศตู้คอนเทนเนอร์จะมีห้องน้ำในตัวนะเป็นห้องแอร์ตัวนี้เราสามารถใช้เป็นห้องอบรมได้ในห้องแอร์นะ แล้วก็เราก็จะเพิ่มเติมตรงนี้นะครับเราจะทำหลังคาเสร็จก็จะมีหลังคาคลุมด้านบนนี้นึกออกไหมฮะ ก็ตรงนี้ก็ใช้เป็นพื้นที่ที่เราอบรมได้ เป็นลานโล่งนะครับเราจะให้คนมารอคอยระหว่างรอยิงนะครับถ้าเกิด สนใจอยากเห็นคนข้างในยิงยังไงก็มายืนเกาะกระจกดูนะเกาะกระจกตัวนี้ ดูหรือว่าดูผ่านประตูกระจกก็ได้นะครับเพราะว่าเราจะไม่อนุญาตให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปข้างใน นะครับเพื่อความปลอดภัยสนใจยังไงก็ ดูข้างนอกเอาเวลาคนเข้าไปปุ๊บผมก็จะล็อกประตูเลยนะถ้าจะถ่ายรูปประกอบปืนก็ถ่ายผ่านกระจกเข้าไปไม่ห่วงนะ เผื่อมีคนต่างชาตินะครับอย่างคนจีนมึนๆอย่างเงี้ยเราต้องควบคุมให้ดีเนี่ยครับล็อกละ3เมตร1 2 3 4 5 3 55 เมตรนะครับ ความยาวของสนาม ทีนี้ตรงนี้นะครับมันจะเป็นถนนส่วนตัวที่เข้ามา แล้วก็มีพื้นที่ในการจอดรถ นะครับเข้าตรงนี้ก็ได้เข้าฝั่งนี้ก็ได้ก็จะเป็นถนนสาธารณะ ประมาณนี้ครับผม งบประมาณนะครับใครสงสัยก็ เคยคุยไปแล้วนะฮะว่าเรื่องงบประมาณนะที่แรกผมเตรียมไว้อยู่ประมาณ 1.5 ล้าน ปรากฏว่าไม่พอนะครับเพราะว่าผมต้องซื้อที่ดินด้วยนะฮะ ซื้อดิน ถมดิน ด้วยนะครับซื้อที่ดินถมดินด้วยแล้วก็ค่าก่อสร้างด้วยเฉพาะค่าก่อสร้างใครสงสัยว่าเอาแค่ตัวสนามเนี่ยนะที่ผมทำอย่างเงี้ย ผมอ่ะ บอกสเปคไปเลยนะว่าพื้นปูนที่ผมเทเพิ่มเนี่ยมันจะมีความ กว้างยาวเนี่ย เอาเป็นตารางเมตรแล้วกันทั้งหมด140ตารางเมตรนะครับเฉพาะปูนที่เทเพิ่มเฉพาะด้านหน้านี่นะ140ตารางเมตร แล้วก็ไอ้ พวกชุดแผ่นเสาของดีคอนน่ะ ที่ท่านเห็นเนี่ยที่เป็นผนังเขาอะ ผมก็ซื้อมาก่อนหน้านี้แล้วประมาณ100,000 บาทนะครับ แล้วก็ให้ผู้รับเหมานะมาเหมาติดตั้งเสากำแพงเทพื้นนู่นนี่นั่น นะฮะรวมถึงก่อด้านหน้าติดกระจกเข้าไป 250,000 บาท นะ เทคานอะไรข้างบนเนี่ย ยังไม่รวมหลังคานะครับไม่เกี่ยวกับหลังคาเลยเดี๋ยวเขาติดกระจกให้ผมเนี่ยแล้วเขาก็ เคลือบพื้นให้ก็จบงานเขาละผมก็ต้องจ้างช่างหลังคา จ้างช่างระบบ อากาศอะไรพวกนี้มาทำอันนี้ก็จะเสียเงินเพิ่มอีก สนามนี้นะฮะเบ็ดเสร็จนะรวมทั้งสนามปืนจริงแล้วก็สนามธนูนะครับ รวมแล้วผมว่าไม่ต่ำกว่า 650,000นะน่าจะอยู่ เฉพาะตรงนี้นะ 650,000 ถึง 700,000 น่าจะอยู่ นะครับขึ้นอยู่กับวัสดุที่เราจะใช้ด้านใน ในการซับเสียงระบบไฟระบบอะไรเงี้ยนะ เชื่อว่า สำหรับใครที่สนใจผมว่าไหวเพราะว่ามันก็เหมือนกับรถปิกอัพ1คันถูกไหม แต่ทีนี้มันก็เป็นกิจการของเราได้ด้วย นะครับ 650,000เนี่ยเฉพาะตัวนี้น่าจะอยู่นะ แต่ไม่รวมที่ดินนะครับไม่รวมที่ดินแล้วก็สิ่งปลูกสร้างอื่นอย่างเงี้ยเจ้าตัวนี้ 200,000นะ ไม่รวมอย่างอื่นนะครับ 650,000น่าจะอยู่การขออนุญาตนะครับเบื้องต้นท่านต้องไปขอที่ เขตนะครับหรือถ้าอยู่กรุงเทพนะขอที่สำนักงานเขตถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็ขอกับอบต.หรือเทศบาลแล้วแต่ว่าท่านอยู่กับใครนะครับ ก็ไปขอกับทางนู้นนะส่วนปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อขออนุญาตก่อสร้างอาคารนะเสร็จแล้วได้ใบอนุญาตมาท่านจะเปิดยิงข้างในนี้ได้ไหม ถ้าเป็นสนามยิงปืนส่วนตัวไม่รบกวนใครได้ครับสามารถทำได้แต่ถ้าจะเปิดให้บริการหรือให้บุคคลภายนอกเข้ามาใช้สนามด้วยเนี่ยท่านต้องไปจดเป็นชมรมหรือสมาคมนะครับ ซึ่งผมจะไปจดเป็นชมรมนะฮะเพราะว่ามันจะมีความง่ายกว่าสมาคมแต่ผมต้องไม่จดกับท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนะครับเพื่อจะได้ส่งนักกีฬาเข้าไปแข่งขันได้เมื่อนักกีฬาแข่งขันได้เหรียญได้แชมป์ได้อะไรมาเงี้ยเป็นตัวแทนจังหวัดเป็นตัวแทนประเทศแล้วเนี่ย งบประมาณเขาที่เขาทางสมาคมเขาจะ เขาเรียกว่าไงนะก็จะมีงบประมาณมาให้เราเพื่อพัฒนานักกีฬาเพื่อใช้ในการฝึกฝนนักกีฬาแล้วก็ซื้ออุปกรณ์ที่จำเป็นผมมองประมาณนี้พบบริเวณรอบๆนะครับผมก็จะทำแบบ CSR เนาะรอบพื้นที่เราก็จะมีโรงเรียนหลายโรงเรียนก็จะสนับสนุนนะครับให้มันมีนักกีฬาเกิดใหม่นะ รูปแบบสนามผมก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ จะเปิดให้บริการก็ต่อเมื่อทุกอย่างมันลงตัวหมดแล้วแล้วก็ต้องไม่ให้ชาวบ้านได้รับผลกระทบซึ่งบริเวณโดยรอบเนี่ย นะครับนอกเหนือจากจุดจอดรถนะผมก็จะจัดสรรพื้นที่ให้ชาวบ้านเนี่ยมาใช้ในการประกอบสัมมาชีพค้าขายขายน้ำขนมลูกชิ้นอะไรเงี้ยนะครับก็จะดีนะ ถ้าเรา คุยกับชาวบ้านได้ดีเขาก็จะ ดีกับเรานะครับอย่างเงี้ย เงาะเงอะอะไรแถวนี้มีสวนเนาะเขาก็จะมาให้เงาะมะม่วงอะไรเงี้ยได้กินอยู่ประจำนะครับ ต่างจังหวัดนะฮะพึ่งพาอาศัยกันเราต้องไม่ทำให้เขาเดือดร้อนมีอะไรเราก็แบ่งปันกันมันถึงจะอยู่กันได้นะ ประมาณนี้ครับใครสงสัยยังไงเพิ่มเติมก็ ทิ้งไว้ใต้คลิป Bee Gun Bomb สวัสดีครับบาย